แต่ว่าเมียเพิ่นก็ติดต่อบ่ได้เนาะบ่ฮู้
อ๋อ อันเมียเพิ่นเป็นคนอยู่ไสแม่
คนสกลนครผู้หนึ่ง
เป็นคนไทยบ่เป็นคนสกลนคร
โดย โดย
เพิ่นเคยมีลูกนำกันอยู่บ่
โดยมีผู้หนึ่งลูกมีเต้ามาแล้วแล้วก็ บ่ได้ไปบัด
ไปจักเทื่อแม่ตุตอนนั้น
สองสามเทื่อนะ
ไป2-3เทื่อ
โดยแต่
โอ้แสดงว่าลูกไผ่นี่ดีได้นี่เนาะไปเยี่ยมไปยามด้วยนี่
โดยไปนี่ยันแต่ยาวไปกิน ไปหาพอ
อ๋อบักใหญ่เนาะ
โดยเป็นหก
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เนาะ
โดย โดย
อ๋อเป็นหนังสือไทยเลยนี่เนาะ
หลายปีเลย โดย
ขออนุญาต มานี่พี่น้องเอ้ยมาส่งแห่ทรายบ้าน น้องรอดน้องสมโอบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าคือมาทางนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหรอกมั้งนี่เนาะ <laughs> อ๋อบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกไปพุ่นเลยนี่เนาะ สงสัยเพิ่นมาส่ง บ้านในพุ่นนี่ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็น ดินบล็อกเสาเนาะ แห่เนาะขาดแต่ทรายเด้นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อใดเด้สิได้ดำเนินการนี่พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนได้พี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงมาเยี่ยมมายามทั้งน้องส้มโอกับทางน้องรอดเนาะพี่น้องเนาะกับ FC พี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ คอมเมนต์มาหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ YouTube เฮาบ่ได้ค่อย มีไผเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นว่าซั่นพี่น้องฝากทางบ่เชียงเข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องๆในเด้อว่าซั่นเนาะเอามาเบิ่งนํกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นนี่ได้ทางน้องๆเพิ่นเนาะช่วงค่อยค่ำลงแลงแล้วก็เพิ่มเติมทางพ่อน้องส้มโอเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่พี่น้องเนาะหรือว่ายังรอ ฟักร่างกาย ฟื้นโตจังไปหาเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เนาะบ่เชียงกับ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งนํกันก็มีข้าวต้มขนม มาฝากทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะบ่แหละ กล้องมาทางนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงทางเอ้ยเพิ่นเสียง แจ้วๆอยู่เนาะ ใช่ ไปทางไหนเบิดบาดนี้ อ้าว โอ้ยสบายดีตอนค่ำตอนแดงๆ พร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่ามื้อนี้เนาะ ผู้ คักเลยเนาะอันนี้เนาะ ต่อคิวเลยต่อคิวเลยนี่เนาะ โอ้กู ทางพ่อน้องสมโอนี่เป็นคนขยโยกไปหน่อยเนาะย่อมน้ำ ไปพุ่น
มาตะเวนจะสั้นแล้วหมอกระไดสูง
มา เอาสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายดี
โอ้ย
โดย
เผาขี้แกบบ่นั่นฮะ
โดย เขาเลยฮะก็มาใส่เขียวหนึ่ง
โอ้บ่ได้มีขี้แบ้ขี้หยังใช้นำบ่
บุมี
<laughs> โอ้ยเนาะมันได้ขี้แบ้นี่งามเลยนี่
สีจะปลูกข้าวบัวบัดนี้กรูดเลยคือปนกับขี้ดินนะ ปนกับขี้ดิน
โดยเอ้าเนาะหดน้ำหดในหดเบิดแล้วบ่ทั้งน่ะ
โคตร โดยเอาโพดรับมันอีแน่ ที่น้ำตะฟีเป็นเบิ่งแน่
มันทางนั้น
จะได้เป็นหมากเลยเด้นี่เนาะหมากพริกเจ้านี่คักแล้วนี่
เกลือจนเป็นแหละ
มะเขือเป็นหมากแล้วอ่านได้กินนี่เด้เนาะ ใช่
บักแตงกับกระแดะได้เป็นดอกเลยได้ใช้เลย
หมาขาวๆนี่เนาะ
เป็นหมากเลยเนาะ โอ้ยสิได้เนียนก็สิได้ กินได้บาดนี่ เอาเนาะช่วงนี้มีไผในเข้ามาหาลูก
มีพอเสียง พอบุญพอเฮิม
มื้อนี้บ่
โดย
เอาแสดงว่าบ่เสียงนี่มาหลังๆหมู่ได้ซะมื้อนี้เนาะ
พอเสียง
ป้าอันนี้เพิ่นบุกเบิกแล้วบ่นี่นะ
โดยแต่เว้นนี่
ป้า เหลือมาพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่แม่นได้ตอนนี้เนาะยังบ่ทันมีเจ้าของพี่น้องเอ้ยจับรถนี่จับจองเลยนี่
งาม
<laughs> ปิดกันเลยนี่ตรงข้ามนี่เนาะ เพิ่นบุกเบิกแล้วเนาะ ทางเฮือนอันทางไอ้เพชรนี่มื้อใดเด้เพิ่นขึ้นเฮือนนี่เนาะ
ตัวเก่าคำหรือยังไง
มื้อใดนะแม่
ตัวเก่าคำ
มื้อเก้าค่ำบ่ มื้อนี้หนึ่งค่ำมื้อนี้เนาะ โอ้ยังอีกหึงอยู่ซะพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วเนาะเพื่อกะเตรียมเครื่องของเนาะถ้ามี งบมีประมาณ
เออนะพอเสียง มะเขือ เรียกว่าวุ่นว่ะ
เครือหมากเดียวกันบอก
ได้หมากมานำ
เอาดีแล้วเนาะเฮาปลูกเฮาพังแล้วเฮาได้เห็นฝนแล้วเฮาก็มีกำลังใจเฮ็ด
แต่ได้คำจีว่าได้กินบ่นะ
เด้อ
แนมอยู่แนมเห็นมันอู้เปลี่ยนกอกอยู่
<laughs> เลยเอาเนาะ
ว่าเอาบดก่อน
โอ้
โอ้ช่วงสิเย็นแท้น้ำนี่เนาะ
เย็นทะเลสูตรใหม่
เย็นได้จ้อยได้นี่เบิ่งฮะ โอ้ย
อาบนี่สะบั้นแล้วหอน
เนาะเย็นคักเลยเนาะอันนี้ ฮ้อนสิได้แช่เลยได้แบบนี้
บ่เสียงตัวนี้
เอาเนาะ ทางพ่อน้องสมโบนี่ ยังทันได้ มีเวียกมีงานเนาะ
โดย
ยังกำลังติดต่ออยู่กำลังเข้าไป
ยังติดต่อเวียกให้แม่แล้วไปถามอยู่
อ๋อเฮ็ดงานยังยาย
อันมันจะแก้เครื่องส่งตลาดนะ
อ๋อส่งเครื่องของนี่บ่
โดย แต่ว่าเรื่องนอนนี่ยังบ่ทันได้
เอารถ
อยู่แถวใดนี่นะ
เดี๋ยว ตัวอยู่ทางนี้นะ
อยู่ในเขตสวรรค์เฮานี่บ่
โดยอยู่ทางนี้มันแม่นว่าอันยังเขาจีเครื่องฝาเด้ แล้วมันอยู่ทางนี้ทางหัวคันไดเลย
อ๋ออัน งานเกี่ยวกับส่งเครื่องแบบว่าเป็นบริโภคนี่เนาะ
โดย มันเทื่อก็ไปเผาสวนมันมีสองแบบนั้น
ไปถามมาแล้วเนาะ
ถามแล้วยังทันได้คำตอบ
โอ้ โดย
อยู่ไรก็อายเพิ่นว่ามีเงินแห้งนะ
เอาแม่นแล้วเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ตกค่อยค่ำลงแรงจังกลับมาเนาะเฮาไปตอนเช้าแต่5 โมงแล้วเฮากลับเข้ามา เลิกการเลิกงาน
แต่ว่าบ่มี เที่ยวก็ได้
คือว่าแหละคันว่าเที่ยวมันก็ใช้จ่ายในการเดินทาง เป็นน้ำมันเนาะหรือว่ารถจักรก็บ่มีอีก
โดย
มีแต่ว่านั่นก็พักอยู่พุ่นเนาะ มื้อสองมื้อจังมาเยี่ยมมายามลูกเต้าก็ได้
โดย เพิ่นให้รถขี่นำก็มีนะ คนอื่นเฮ็ดนั่น
โดย
ทันอยู่หรือเปล่า
เอาสาเนาะพี่น้องเอ้ยจะได้เฮ็ดงานได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
อันงานที่ถนัดที่ผ่านเคยตั้งแต่ผ่านมานี่เกี่ยวกับงานหยังซะ
ประเภทถ้าเพื่อแกขนมและมา แต่ไทย
ติ๊ก
แต่มันบ่ค่อยมีเลย
แต่ก่อนนี่บ่
โดย
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้มาทางสะพานเลย
อ๋อแต่ก่อนแต่ขออนุญาตตั้งแต่หลังพุ่นนั่นเคยงานแบบส่งเครื่องจากฝั่งไทยบ่
โดย
อ๋อเคยเห็นงานฝั่งไทยแต่ข้ามไปข้ามมาแบบนี้
โดย
ส่วนหลายเป็นเครื่องบริโภคนี่บ่อ้าย
โดยเป็นสบู่เป็นหยัง
โดยโอ้ถือว่ามีประสบการณ์แบบว่าเกี่ยวกับส่งเครื่องแบบว่านี่เนาะ
คนเขาแต่มันยัง
โดย
อยากมัน
เอาสาเนาะถือว่าอาชีพ ส่งเครื่องของนี่ถนัดแล้วก็เป็นพวกงานก่อสร้างได้สะเคยเฮ็ดอยู่บ่
ก่อสร้างก็เคยอยู่ครับ บ่ปานใด
ต้องบอกให้จำเป็น หมอน้องนี่คือกันเคยอยู่เขตก่อสร้างเขามาเขตคนเล็กคนยัง
โดย
บ่ต้องไปเลยแต่ว่านอกคนบ่ฮู้กันบ่ให้ไปอย่างเขา
แม่นหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
ผู้เคยไปผู้บ่เคยไปพาไป
โดย
ไปมันก็ยาก
เอาเนาะถือว่างานการนี่มีอยู่สองอาชีพที่รออยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
งานส่งเครื่องเกี่ยวกับบริโภคในอยู่ในกินแล้วก็งานเฝ้าสวน
โดยสองคน
ห้วย ทั้งสองพี่น้องนี่สิบ่ไปนำซะบ่
นี่แหละ
บ่
ฮะ
บ่อยู่ฮดพักนี่แหละ
อยู่กับยา
เออ <laughs> เห็นว่าพอไปเลยว่าสิไปเผาสวนนำสิว่าได้นั่นเนาะ
อันหมอนั้นมากก็เอาหมอนั้นไปอยู่นำมันว่าพอเป็นหมู่คนเฝ้าสวนนะ
เอออัน หมออ้ายเนาะ
โดย
หมออ้ายไปอยู่นำพ่อเนาะไปพุ่น มื้อใดเพิ่นสิมาซะผู้อ้ายนะ
ไปเอาเลยว่าป้าเพิ่นว่าสิมาส่งยังรอคอยอยู่
ว่าสิมา
ไปแล้ววานนี้โดย
มื้อนี้บ่
บ่ได้มามื้อนี้เพราะว่านี่เขาดอยก็ไปซอเวียกให้พ่อเพิ่นแน่
อ๋อ
กระถาเพิ่นเป็นชั่วโมง โดยยาหิวข้าวเลยหาหมอ
อื ม โดย
อันก็เลยป้ามึงมาป้ามึงไปส่งเลยโดยมันว่ะ
ก็สิว่าอยู่นำนี่กันอยู่นี่ก่อนเนาะ
โดย
เวียกงานแล้วจังแยกย้ายกันเนาะ
นี่แหละ โดยนี่แหละค่ะกันแนวอันนั้น
อืม
แม่กันแบบ ออกไปนอกเลยเขาก็บ่สนใจนำเลยนะครับ
โดยเอาเดี๋ยวก่อนอื่นอันน่ะ
มันว่า
เข้ามาเด้อมาสิถามหลายรอบเลยอัน ทาง พ่อน้องส้มโอนี่เป็นลูกเจ้าบ่ยาย
โดย
ลูกแท้ๆแล้วเนาะ
โดยลูกแท้ๆแล้ว
อ๋อเป็นลูกกกบ่
โดย ก็บ่เป็นลูกแท้ๆนะเว้ยบ่อยู่
อ๋อ <laughs>
เปลืองกินมันละอายผัวให้มาให้กิน แม่นยังดอก
อ๋อบ่แม่นเฮาถามซื่อๆแต่ก็มีทาง
โดย
FC บางคนเพิ่นก็บางพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้อะนะ
โดย
คืออันน่ะทางพ่อน้องส้มโอนี่เป็น
ลูก คิงๆแหละ
ลูกแท้ๆเด้เนาะเป็นลูกกกอีกบ่
โดย โดย
ลูกคนแรก
โดย
แต่คนที่สองเลยใช่ไหม
คนที่สอง
น้อยแหละ
ไปหน่อยเด้
ผู้ที่กินนี่บ่
โดย
อ๋อผู้นี้ก็แม่นเนาะ
โดย
เท่ากับอันน่ะน้องอ้ายเนาะ
โดย
โอ้เป็นพี่น้องกันพี่น้องเอ้ย
เว้าก็บ่อยากเป็น
แต่ว่าเพิ่นคนคือบ่ค่อยเว้าเนาะ
โดยคือกันนะสองคนนี่คือกันสิใต้แต่ให้แม่เว้าตัวเองว่าเว้าในครัว
อืม
ตัวจะเฮ็ดแนวใดแบบใดคือว่าอยากพากลูกนำเพิ่นบ่ก็เว้าแน่แม่ว่า
อืม
เห็นแม่กินยาตามคนไข้ก็บ่เป็นแล้ว
โดย บ่แต่ว่าทางอันพ่อน้องสุโบนี่เพิ่นเว้าอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าทางอ้ายน่ะเพิ่นคือบ่ค่อยอยากเว้าปานใดนะเนาะ
บ่ค่อยปานใดคันเรื่องเลยใครๆแน่จังหน่อย
อืม
ลูกมันได้เพิ่นก็ได้
อืมแต่ว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมายามใดก็ดุขยันบ่อยู่ซื่อๆนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะมามื้อนั้นก็ช่วยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินโอ้
โดย โดย
ใครอยู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เขาใส่ก็ได้อยู่ ปัดกวาดก็ได้เขาที่แต่ว่าเขาใส่เทื่อบ่ใส่ก็เฮ็ดเอง
โดย อันน่ะทางแม่ตู้นี่มีลูกนำกันจักคนแม่
ที่สอง
สองคนนี่บ่ผู้ชายนี่บ่
โดย
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็ตายเด้
โดย
ตายอยู่ไทย
เอ้าคือว่าตายอยู่ไทย
ตายอยู่ ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
โดยหลายปีแล้ว
เกี่ยวแบบแรกน่ะคือได้เสียชีวิต
อันแบบว่า
ไปเอาเมียให้เพิ่นเลย
กินเอาเมียอยู่คนเดี
เวียกงาน
ไปแล้วก็ กินเหล้ากินยานำกันนะกินแบบ หมู่โคนะ หมู่เลยอยากเมื่อส่งมาจากขี่รถเตลิดลงเลย กอง
เกิดอุบัติเหตุ
โดย
เกิดอุบัติเหตุอยู่ฉะเชิงเทรา
โดย
มันเมาแบบเป็นพวกดื่มกินลืมนี่แหละเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็อยู่ในหันมันก็มีแม่แน่นะเป็นเฮวไปแบบเป็นเฮวเลิกๆแล้วตกลงไปกับเขาหยัง
โดย
เขาท่อ
ตกเหวบ่
โดย
มีเหวเนาะ
มีเฮวแล้วก็รถกระทับลงกับน้ำน้ำก็ท่วมแล้ว
อ๋อเสียเลยเนาะอันนั้นเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่บ่ผู้นั้น
โดย มี แต่ว่าเมียเพิ่นก็ติดต่อบ่ได้แล้วบ่ฮู้
อ๋อ อันเมียเพิ่นเป็นคนอยู่ไสแม่
คนสกลนคร
เป็นคนไทยบ่เป็นคนสกลนคร
โดย โดย
เพิ่นเคยมีลูกนำกันอยู่บ่
โดยมีผู้หนึ่ง
ห่วยน้องชมโบนี่มี พี่น้องอยู่ทางไทยได้ฉบับนี้เนาะ
โดย มีอยู่บ่ได้ทุ่งบ่ได้เท่าหากันเลยแต่ค่ะลูก
ห่างเหินมาจักปีแล้วแม่
หลายปีหลายๆมีอยู่6-7 ปีเขาบ่หัว ห่างเหินกันนะ บัดนี้เบอร์โทรเขาก็บ่ฮู้อีกบัด
บ่
อินส่วนถามข่าวกันได้อยู่
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย โดย
เป็นเอื้อน้อง
จำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่แม่ตุ
ชื่อ อิหยังวะ
ซื่อ
ชื่อเมีย
ชื่อเมียเราหั่นนะ
โดย
กับอันนั้นทั้งเทื่อเพิ่นฮู้เนาะทั้งเทื่อเพิ่นได้เบิ่งในคลิปในหยังเลยเพิ่นว่าเอ้า
โดย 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 จังอีหยังแหละลืมใช่อีสม
ฮะ
สม
ชื่อส้มบ่
โดย
อยู่จังหวัด
สกลนคร
สกลนคร
โดย
อยู่สกลนี่เด้นี่เนาะอยู่อีสานเฮานี่อันนี้
โดยใกล้ๆอยู่แถวอัน
โอ
เป็นหยัง
้
ธาตุพนมนี่
โดยแล้วก็อันทางลูกเพิ่นได้สะฮู้ชื่ออยู่บ่
โอ้จักชื่อว่าจังไดบ่
ผู้ชายบ่คือผู้หญิง
ผู้ชาย
ลูกชายเนาะ
โดย มันกำลัง หูหักพ่อหักแม่นะ
โดย
โดย
แต่ว่าพ่อได้จากไปก่อนเนาะ
โดยก็ขาน้อยก็บ่ได้ไป
แต่ว่าประมาณนี้ลูกเพิ่นนี่สิ
ใหญ่เลย
ประมาณจักปีแม่ตุ
อยู่6-7 ปีเขาบ่กลัว
6-7 ปี
โดย
ซ้ำบ่น้องรอดนี่
คือสิซ้ำประมาณเดียว
รุ่นนี้แหละเนาะประมาณ6-7
โดย
ปี
แต่ก็เบิ่ม รูปมันก็มีอยู่หากแต่ว่าจักอยู่ไส
เต็ม รูปมีอยู่บ่
โดย
มาเบิ่งไปยังซะแม่ตุ ว้ายน้องสมบูมี
อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
พี่น้องลูกพี่ลูกน้องอยู่สกลนะฉบับนี้เนาะ
อันบ่รูปผู้หญิงหันอยู่บ่ได้
อ๋ออันได้แต่รูปลูกบ่
ได้แต่รูปลูกกับผัวมัน
อ๋อ
ใช้เวลาผัวมัน
โดยเอา
รูปลูกมันจักสิอยู่ไสมื้อหน้าก่อนจังหา
ฮะเห็นอยู่บ่ รูปไผสาผู้นี้นะ
รูปพ่อมันอันนี้หั่น
อันนี้รูปพ่อ
โดย
โอ้อาจจะจักปีแล้วนี่
หลายปีตั้งแต่
โอ้ เนาะ
ตกไปไทย ก็เน็บไว้อยู่ในพานนี่ ลูกมันจักสิอยู่หม้องใด
โดยเพิ่นเสียชีวิตนี่จักปีนะ
มีอยู่6-7 ปีเขามาครัว
6-7 ปี
โดย
ที่ผ่านมาเนาะ
โดยที่ก็ได้กินได้อยากแล้วมันนี่แหละ
อ๋อเท่ากับแม่ตู้นี่มีลูก3คนนี่ผู้นี้นี่เสียลูกชายเบิดเลยเนาะ
ยามเฮ็ดบุญเฮ็ด โดย โดย แล้วบัดนี้หันตกแต่ละปีปีหนึ่งแม่ขอเทื่อหนึ่ง ผากมาให้พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่กี้
อื
ก็หูหาหูช่วยแม่นี่
โดย
นี่แล้วก็แล้วแหละ
เอาซะเนาะพี่น้องอันนี้รูปทางพ่อเพิ่นอันนี้เนาะผู้ที่เสียชีวิตแต่ว่าก็ ถ้าเพื่อเนาะ
โดยชื่อเพิ่นน่ะ
บุญนำค้ำชูหรือว่าบุญพ่วงบารมีก็ถ้าเกิดทางภรรยาหรือว่าผู้เป็นเมียเนาะได้เห็นในรูปนี่ก็
โดยชื่อนางส้ม
นางส้มเนาะ
โดยลูกบ่จักชื่อ
นามสกุลฮู้อยู่บ่แม่ตุ
บ่ฮู้บ่จื่อแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
โดยบ่ได้พบกันก็หลายปีแล้ว บ่ได้ข่าวกัน มันก็ดีอยู่อีนั่นก็ได้
โดย
แต่ยังเปลี่ยนแต่ยาบ่ได้
โดย
เกิดเป็นหยัง <laughs> ซื้อให้ตะกี้
ถือว่าตอนที่ผู้ที่เพิ่นท่านได้ จากไปนี่ก็ตอน เป็นลูกไผ่อยู่ฝั่งไทยอยู่สกลนี่ก็มีหยังก็ย้านแต่ย่าบ่ได้กินเนาะ
โดย เป็นเงินเป็นคำก็พากันกินโดย
เป็นห่วงเป็นใยเนาะ โอ้อ่ะซะเนาะพี่น้องเอ้ยรูปประมาณนี้แหละ
อันผัวนี่ชื่อสาวจ้อย
ผัวนั่นชื่อเฒ่าจ้อย
โดย
เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ลูกชายเจ้าผู้นี้ชื่อเฒ่าจ้อยบ่
แม่นแหละ
โดย น้องสมโบฮู้อยู่บ่หากะฮู้นี่บ่
ก็ได้ บ่ฮู้แหละบ่จื่อซ้
ลืมละบ่จื้อละ
ฮะแต่ก่อนนี่ทางแม่ตู้เคยบอกอยู่บ่
ำบ่จื่อ
บ่เคย
เคยทำไปว่ามันใหญ่
เราก็สิเคยได้ยินนี่แหละ
มันใหญ่ออกแต่โรงเรียนแล้วมันไปเลยอะ ไปแล้วก็เฮ็ด จะเฮ็ดงานหยังวะ เฮ็ดแบบน้ำปูนน้ำหยังน้ำเฮ็ดนะ
โดย
ไปนำพี่น้องเขาเมียมีแต่พี่น้องเขาเมียดอกช่วย ไปนำเขาเขาพาไป
โดย เอาซะเนาะ
บ่มีบัตรมีเบอร์
แต่ว่าประวัติที่แบบว่าทางผู้นี้นี่ทางน้องสมโอกับน้องรอดนี่ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ
พาไป บ่ฮู้
แม่เฒ่าบ่เคยเล่าให้ลูกหลานฟังเลย
บ่ได้เล่า
โอ้
มีแต่หมอนี่แหละฮูบเฮาฮูบเฮาเพิ่นว่านี่ มันเป็นหยัง
เท่าไหร่ปีแล้วเนาะ
<laughs> ฮูบเพิ่นเพิ่นว่า <laughs>
<laughs>
หูก็อยู่ในกระเป๋าหูน้องหลอดเจ้าหู
โดย เอาเนาะพี่น้องเอ้ยอันน่ะทาง ลูกไผ่เป็น นางส้มเนาะ
โดย
แต่ว่านามสกุลบ่ฮู้พี่น้องอยู่สกลนคร
บ่ฮู้อยู่สกลนคร
เป็นลูกไผ่ของทางแม่ตู้นี่แหละเนาะแต่ว่าผู้ผัวนี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว
โดย ได้ลูกคนหนึ่ง
ในลูกชายผู้หนึ่งเนาะลูกชายประมาณ5
กัน โดย
6 7 8 ปี
หมู่นี่แหละ
สิประมาณช่ำน้องรอดนี่แหละเนาะ
โอ้มันจะอยู่ไสมื้อหน้าสอกหาก่อนจัก
เนาะซะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาเบิ่งรูปเด้อ
โดยฮูบลูกมันน่ะ
มาเบิ่งนำกัน รูปอันผู้เมียเด้อเนาะ
ฮูบเมียบ่ได้ฮูบเมีย
รูปทางลูกบ่นี่นะ
ได้แต่ฮูบลูกฮูบลูกเพิ่น
โอ้ยเนาะพี่น้องคันได้เห็นรูปทางเมียนี่สิใครอยู่ดอกซะเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้หรอกแต่ว่าเพิ่นอาจจะมีครอบมีครัวแล้วก็อาจจะมีเนาะเพราะว่าผ่านมาหลายปีแล้วแต่ว่า
โดย โดย
เฮาเว้าเล่าประวัติที่ว่าแบบ
โดย คันเพิ่นเห็นอยู่ในอันนั้นก็จะว่ามัน
เคยฮู้มา
ย่านี่เว้าเรื่องมันนะ สมมุติชื่อสม
โดย
ผู้เฒ่า
เพิ่นก็เคยข้ามมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่เคย
แต่ว่าเห็นในโทรศัพท์บ่
เห็นในอันน่ะย่าไปเองไปหาเอง
เจ้าไปหาฮอดสกลนครพุ่นบ่
โดยไปฮอดพุ่นเลยฮอด แต่เขาอยู่ไสนอตอนนั้น ทางแถวกรุงเทพนะอิหยังทางมหาไช
อ๋อ มหาไซ
โดย
ไปหาหม้องเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่แต่ว่าบ้านเกิดเพิ่นนี่อยู่สกล
โดย โดย ไปอยู่ว่าหั่นนะ แต่เขาเอากันจะไปเตว่าท่านมีลูกว่าซั่นซะ
โดย
ไป บัดนี้เขามีลูกมีเต้ามาแล้วแล้วก็ บ่ได้ไปบัด
ไปจักเทื่อแม่ตุตอนนั้น
2-3 เทื่อนะ
ไป2-3เทื่อ
โดยแต่
โอ้แสดงว่าลูกไผ่นี่ดีได้นี่เนาะไปเยี่ยมไปยามด้วยนะ
โดยไปนี่ยันแต่ยาวไปกิน ไปหาเขานะ ดีอยู่ตัวนี้
น้อย
คนผู้ไทย ชื่อสม พี่น้องเขาก็บ่เจอมันหลายปี
โดย
แล้วก็บ่ได้ติดต่อกันอีก
ก็เลยแต่ลูกเสียก็เลยบ่ได้ติดต่อเลยเนาะบ่ได้พัวพันเลยเดี๋ยวนี้เนาะตั้งแต่พุ่นมาเลย
โดย ก็แล้วเลย
โดยก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่บ่แม่ตุ
ก็ขึ้นฮอดอยู่เขาดี
เพิ่นดีนำเนาะ
โดย
กับหนึ่งมาก็คันสิว่าก็เฮามี ลูกหลานเนาะอยู่พุ่นอยู่
โดย แต่ว่าน้องก็ยังติดต่อบ่ได้บ่ฮู้
โดยโดย
ก็เจอบ้านพ่อหันอยู่หันเจออยู่
โดยเอาซะเนาะอันแม่ตู้ชื่อหยังนะชื่อแท้ๆเจ้า
คือแม่เฒ่านา
แม่เฒ่านาเนาะเอาลูกไผ่อาจจะฮู้อยู่ดอกเนาะเคยฮู้ชื่อเจ้าอยู่ดอกเนาะ
โดย โดย โดยแม่เฒ่าจ้อย
แม่เฒ่านา โดยลูกชายผู้เสียชีวิตน่ะชื่อจ้อยบ่
โดย
โดย เอาตามนั้นนะสพี่น้องเนาะ
โดย
อันนี้เป็นเล่าประวัติ แต่ว่าบุญบารมีฮู้อาจจะกันอาจก็บ่แน่เนาะอาจจะได้ติดต่อมาโทรลิ้นโทรแอวนำกัน
ดีอยู่ โดย โดย
เนาะพี่น้องถือว่าบังเอิญเด้ฉบับนี้เนาะเมื่อเอาไปเอามาถามโดยบ่ได้เจ้าดึกเป็นเบิด ทางพี่น้องอยู่สกลนครบัดนี้เนาะ
โดย
เป็นญาติทางลูก
ก็ มีหลายๆคนอยู่พี่น้องทั้งพ่ออีกก็มี อยู่ไทย
ทางผัวทางแม่ตู้อั่นบ่
ทั้งพ่อ
ทางอ๋อทางพ่อเจ้าอั่นบ่
ขน้อย โดย ก็มี
พ่อแท้ๆนี่บ่พ่อแท้ๆนี่เป็นคน
พ่อแท้ๆ คนไทย
พ่อแท้ๆนี่เป็นคนไทย
โดย แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นคนลาว
แม่เป็นคนลาว
โดย แปลว่าพ่อของพ่อนี่เป็นคนไทย
อ๋อ พ่อเป็นคนไทยนี่ก็เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่แม่ตู้
โดยเสียแล้วก็ฉันก็ได้กินของเพิ่นอยู่
โอ
<laughs> เป็นนั่นเป็นนี่เพิ่นได้แบบว่าเพิ่นมาเบิกแจกนั่นแจกนี่ก็ได้
้ โดยและอันน่ะผู้เป็นพ่อนั่นเพิ่นอยู่จังหวัดหยังซะตอนนั้นน่ะ อยู่อีสานเฮานี่บ่
โดยอยู่นี่นะอำเภอปทุมราชนี่ อำเภอปทุมราชวงศานี่ ใกล้ๆนี่
มุกดาหารนี่บ่
แถว นี่นะ
นครพนมบ่
นี่นะ แถวทางไปอำนาจเจริญโดย
อำนาจบ่
จังหวัดอำนาจ
<laughs> อำนาจเจริญเนาะเดี๋ยวไปทางแถวอุบลนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาไปมาเด้อ สายเลือดสัมพันธ์เด้นี่เนาะ
โดยก็พอก็ได้หูพอก็ได้ก็เป็นไทย
อืม โดยแต่ว่าทางไม่ได้คือว่าได้ผ่านหลายภาหลายปีมาก็ห่างเหินก็ตามกาลเวลาเนาะก็เลยมีตู้ก็ได้กลับมาลาว
แต่ว่าบ่เป็น โดย ห่างยังคือขน้อยเองนี่ก็เป็นลาว
อื
เป็น <coughs> ลาวแต่ว่าแล่นยังก็บ่ทันว่าซั่นซะ
ม โดย
แล่นยังบ่ทันก็พอยังพอ ตัวเองก็บ่มีแน่ ขาดๆเขินๆบัดนี้ ปะตอนนั้น ตอนยังตอนเพิ่นสิให้อัน ไปแล่นน่ะพ่อก็เฒ่าเลยเด้บัดนี้ ไปบ่ได้
เลยบ่มีคนเล่นหนังสือเนาะคันสิเว้าก็เลยบ่ได้เป็นเชื้อชาติไทย
โดย โดย โดย
ก็เลย เป็นคนลาวเด้อฮอดซุมื้อนี้เนาะ
โดย โดย โดยมีแต่ขน้อยเองเป็นลาว
อื ม โดย
เดี๋ยวหูพอเบิ่งอยู่บ่
โดย
หูพอ
รูปพ่อบ่
โดย
อ๋อเอาเบิ่งจักเล็กจักน้อยซะพี่น้องเนาะ
เอามาให้เพิ่นเบิ่งดูหลอดเด้
เออ
หูเพิ่นใหญ่เด้หูพ่อเฒ่านั่นหูเพิ่นใหญ่เด้
โอ้เนาะ
ก็บ่มีไผได้เก็บหูก็ขน้อยเองเบิ่ง
แกะออกบ่ทงสีแดงแม่
โดย
เด้หูพอ
อ๋อบักใหญ่เนาะ
โดยเป็นหู
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เนาะ
โดย โดย
อ๋อเป็นหนังสือไทยเลยนี่เนาะ
หลายปีแล้ว โดย ของเพิ่นเป็น
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยอันวันเดือนปีเกิดเนาะชาตะนี่คือวันเกิด
โดย โดย
โดย 1 กุมภา
ขน้อยก็ใช้นามสกุลนำเพิ่น
แพงคูณบ่
โดย มันก็พอเด้
โดย เอาซะโอเคเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เนาะเก็บไว้บัดนี้ เอาตามนั้นแหละซะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจังบ่เชียงสิมาเบิ่งรูปทาง
โดย
หลานน้อยเรา
โดย
เป็นคนสกลเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็ ค่ำมืดแล้วบัดนี้เนาะมาเยี่ยมมายามก็บังเอิญเพิ่นก็เล่าให้ฟัง
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้เนาะ
ปิ้งปลาแล้วพอเหิมมา <laughs> ปลาดุก
เออ
แล้วก็แกงหน่อไม้มาเว้นนี่
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้คักแล้วนี่
แกงหน่อไม้ก็นึ่งข้าวได้มาเว้นนี่
บ่
โดย มื้อแลงสินึ่งข้าวว่ะ
ใช่ลูก
<laughs> ได้ใครเพิ่นเบิ่งแน่
หอมหอม
แบ่งให้ยายหน่อยแน่
หุ งข้าวเจ้าเนาะ
โดยของเขาก็ตะเปียกพูดแล้วแต่อยู่ตรงกุ้งพู
หญ้าเทียบตัวดมอยู่
ยังบ่ทันเบิดอยู่เนาะ
หอมดิ
เด็กยังไปดมอยู่
ไข่บ่หอมปิ้งเหรอแกงไว้ต้มข้าวเปียกโอ้กินบ่อยาก
ต้มข้าวเปียกเนาะ
โดย
เอาเนาะซะ มาเอาขนมซะละบ่เชียงบ่ได้ซื้อกับข้าวมาแล้วเพราะว่าหากันมาแต่หาทั้งพ่อตา มีแต่ขนม เบิ่งเด้อเนาะ เพราะว่าบ่ได้เข้ามานานเลยพี่น้องเอ้ย
ใจ ใจ
เด้อเอาลูกอ่ะ
ใจ
แบ่งกันเด้อ
โดย
เอาเนาะตามนั้นแหละมื้อนั้นไปเที่ยวใช้ซะมื้อที่บ่
ไป
เชียงเอาเงินให้มื้อน่ะ
ไปดิสวนน้ำ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ
โดย มวนเชื้อและมีหมุนนำ
บัดนี้บ่ได้เพิ่นบ่ได้เปิดบ่บัดนี้นะ
ยามเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็เปิดยามบ่ฮ้อนเพิ่นก็บ่เปิด
ตามวันเวลาเนาะ
โดย
โดยภาษาโอเคเนาะลูกเนาะโดยสบายดีเด้อโดยเอาเนาะบ่เด้อยายเด้อ มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ โดยเอาเนาะแกอยู่ดอกพี่น้องไอ้ผู้ โอ้ยคักแต่ว่าเดินเนาะเด้อนี่เนาะ เริ่มมามัก หันมาทางนี้บาดนี้เนาะผู้ ต้นไม้ก็เป็นไข่ก็มีบาดนี้ บ่เตียงทองก็มีน้ำบาดออกใบ แต่ว่าประดับประดาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ หลอกทานตะวัน เป็นหลอกนี่ได้ขายได้นี่พี่น้องเนาะเพราะว่าใกล้บรรทัด เย็บขันมังเบงขายเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้พูดได้คุยเนาะถามน้ำกันสำหรับทางพ่อน้องส้มโอก็อีก บ่กี่มื้อเนาะมื้อนี้เพิ่นถามแล้วพี่น้องว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วว่าซั่นเนาะเบิ่งนำกันว่างานมีอยู่2อาชีพว่าเพิ่นสิเลือกงานแบบใดเนาะ อาชีพแรกก็งาน ขาย ส่งเครื่องเป็นบริโภคในอยู่ในกินเป็นปลาแหลกเป็นนัวเป็นพวกต่างๆนี่แหละพี่น้องเนาะ แล้วตามมาก็ที่2ก็เป็น งานเผาสวนกระเจ้าพี่น้องเนาะ เอาก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ อยู่นำกันหลายคนก็คือว่าได้พี่น้องเนาะอยู่ซื่อๆนี่บ่มีกินได้พี่น้องเอ้ยเพราะนั้นแหละ อะไรที่ร่างกายเฮาสมบูรณ์แล้วก็แยกย้ายเนาะพี่น้องเนาะ วันเวลากินฮอดจังกลับ หวนกลับคืนมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ นะหนึ่งมาสำคัญก็โอ้ดีอกดีใจนำพี่น้องเนาะทางน้องส้มโอน้องรอดเนาะหรือว่าทางแม่ตู้มีสาย เสื้อใยสัมพันธ์ เป็นคนสกลนครเนาะพี่น้องเนาะทางลูกเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้เมียอยู่สกลนครแต่ว่าก็ เกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะในระหว่างกินดื่มเมาได้เสียชีวิตก็แต่ว่าเพิ่นได้ยังมีลูกหลานน้อยอยู่สอบสืบทายาทเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังใดสำหรับเรื่องราวนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าบ่เชียงลาพี่และน้องลา FC ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเข้ามารับมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้ทางบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ